มื้อนี้ได้มีโอกาสมาตลาดหนองนกทา บ้านหนองนกทาตลาดนัด ตอนเย็น บ้านหนองนกทาตำบลหนองนกทาอำเภอเขมราฐครับ พาเบิ่งบรรยากาศตลาดนำกันครับพี่น้อง ก็มีอาหารพื้นบ้านเฮา อาหารบ้านๆก็มีต้มหน่อไม้ป่น 10 บาท 10 บาทบ่นี่
10 บาท
ป่น10 บาท อันนี้จักบาทก่อนนี่20 บาท
เจ้าจ้ะ
แมงหยังครับนี่
แมงแข้ง
แมงแข้งมันอยู่จังไดครับนี่
อยู่นำต้นไม้จ้ะอยู่ภูอยู่อันนั้น
โอ้อันนี้แมงหยังนี่
อันนี้แมงจีนูนทอง
อาหารบ้านๆเฮาครับอยู่นี่ ตลาดตอนเย็นบ้านหนองนกทามีผักงามๆแม่ยังเพิ่นมาขายพุ่น ผักอีหยังผักบุ้ง ผักกะแยง มาเบิ่งบรรยากาศนำกันครับพี่น้อง อันนี้ได้อีหยังมาขายหน่อยเนาะโอ้บักหอยเนาะ บักหอยคือตัวใหญ่แต่ถุงจักบาท20 บาท เอาให้แน่ เอาอันขอดไว้ให้แน่เด้อ ซื้อบักหอยนำเพิ่น <laughs> ตัวใหญ่ดี ว่างนี่แหละเด้อเดี๋ยวจังสิออกมาถ่ายคลิปจะข้าว บักหอยตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย หอยน้ำหนองบ่ น้ำหนองหรือน้ำห้วย บ่โอ้ บักหอยแถวนี้หน่วยใหญ่เนาะ <laughs> จ้าจ้าจ้า ตลาดนัดคลองถมตอนเย็นบ้านหนองนกทาเฮา ครับ อีหยังล่ะข้าวเหนียวปิ้งบ่ <laughs> โอ้ขนม โอ้นี่ว่าข้าวเหนียวปิ้งโอ้อ่ะ อันละ10 บาท โอ้แซ่บบ่ล่ะ ชิมเบิ่งก่อนนะ ใช่ล่ะ ใช่ล่ะพนักงานชิมเฮาบ่อยู่ เอามาให้ชิมเบิ่ง
ชิมก็ได้ค่ะเดี๋ยวให้เพิ่นแกะให้ก็ได้
เออบริการแกะชิมเบิ่ง
ของอีนางขันบ่เอาของอีนางขันคนถุง โอ้จ้ะ
ปิ้งแนวใด
อีนางขันบอกง่ายไง
มันใส่หยังแม่
นี่ของอีนางขัน
ใส่ถั่วเหลือง โอ้ ขนมปิ้ง
เป็นจังไดแซ่บ
หวานมันหอม ใส่หยังก็จะใส่มัน ใส่เปลือก หวานมันหอมครับ
โอ้ยคือสิแกะไอ้ส้มหลายอันเด้อ
คน บรรยากาศครับมื้อนี้ หัวจิไข่กับกอบักย้ายมาขายเป็นกอเลยครับ งามงามงามคือผู้ขาย <laughs> บรรยากาศตลาดบ้านหนองนกทา ตำบลหนองนกทาพุ่นเพิ่นเอามาขายเป็นกองเลย โอ้ยอันนี้ก็ขายเป็นกอเนาะนี่เนาะ มาเป็นกอตะไคร้ก็มาเป็นกอครับ บรรยากาศมื้อนี้โอ้ย บรรยากาศเป็นกันเองครับ ตลาด ตอนเย็นบ้านหนองนกทาครับผม พุ่นนะผักหญ้า มะเขือมะแตงโอ้ยจักสิกินหยังนี่พุ่นแม่เราย่ำให้พร้อม ย่ำแกมบ่ย่ำแกมโอ้ย่ำหน่อไม้ส้ม โอ้ ย่ำขายบ่หรือย่ำจังไดครับ <laughs>
เห็นเพิ่นขายถือก็เลยซื้อ
อ๋อบ่ คือว่าแต่ย่ำขายแบบตลาดใหญ่เขา
บ่จ้า
โอ้เนาะ
แต่ว่าถ้ามีผู้ซื้อก็สิขายคือเก่า
เออก็แม่นนั่นแหละ <laughs> อัน ละร้อยร้อยเดียวบ่นี่ โอ้พุ่นน่ะ ครบเบิดทั้งเครื่องในเครื่องนอกอันนี้ลาบเลยบ่นี่โอ้เนี่ยเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดสุกเลยก็มี ลาบ เออทั้งสุกทั้งสดเลยครับพี่น้อง บรรยากาศตลาด หนองนกทาตำบลหนองนกทา อำเภอเขมราฐนี่แหละครับ อันนี้ก็หน่อไม้โอ้หน่อไม้ยังขึ้นอัน
เราเป็นของ
กองละเก้าสามกอง50จ้ะ
หน่อไม้เฮ็ด มักแตง หน่อไม้หน่อไม้หยังเนี่ย หน่อไม้หยัง
จักซื้อหน่อไม้อิหยังอันหลวงเอามาปลูกให้นะจ้ะ ส่วนไม่ดก
หน่อไม้หยังนี่ฮะ
แซ่บแล้วมันหอม
ไว้ฮอดยามนี้มันก็ได้เก็บกินเก็บขายสิเนาะ
ผักโอ้เฮ็ดอีหยังเนี่ย ข่า ข่าเนาะ
10 บาทค่ะ
บ่ โอ้ผมว่าตั้งแต่อันหยังก่อหวาย นึกว่าแต่แม่นหวายบ่แม่นเนาะข่า
อันนี้ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวครับดอกกระเจียวหวาน มาจากบาทแม่นี่3 มัด 50โอ้ โอ้แม่เพิ่นเฮ็ดหยังอิหยังเขาเอิ้นหยังนี่ขันบักเบงบ่
ขันบักเบงเพิ่นว่าคู่ละ20 บาทเลยย่าเลย
เออ มันสิเข้าพรรษาแล้วเริ่ม
พวกหมากพวกโอ้ยผู้บ่มีมีแต่หมากกับหยังก่อนน่ะจังคูนเนาะ
แกงคูน
เริ่มจังคูน
ครบเลยหมากแกงคูน
บ่สนใจบ่จังคูน
เอามายัง
บ่ทันได้เคี่ยวบ่
บ่
คู่ละ
ขายจังได๋ล่ะแม่เนี่ย คู่ละ20 บาท เออ เดี๋ยวออกมาเด้อออกมาก่อนย่างอ้อมตลาดก่อน <laughs> หาเนี่ยกินก่อนแม่ ขันบักเบนเดี๋ยวสิออกมาอุดหนุนซอยแม่ใหญ่เพิ่น โอ้โรตีก็มีครับ น่ากินมากครับ โรตี น่ากินน่าอร่อยมากครับ ตลาดตอนเย็นบ้านหนองนกทา โอ้สากกระเบือ พุ่น อันบักใหญ่เลย โอ้มีแต่อันงามๆโอ้หนังกระติกก็มีพร้อมตอนนี้ ป๊าด หนังกระติกสากกระเบือ เพิ่นมานั่งขายอยู่นี่
แค่10 บาท กระเป๋าดินสอก็10 บาท นั่นคือสินค้าดีๆ ที่หน่วยรถโฆษณามากมายหลายแบบหลายราคา กะละมังใบเล็กกะละมังใบใหญ่ตะกร้ากลมตะกร้าเหลี่ยม ก็10 บาท
หอยแมลงภู่
เราก็นำมาจำหน่ายแค่10 บาท
ถุงละ50 บาทอ้าว
แม่นครับ นั่นคือสินค้าดีๆที่หน่วยรถโฆษณา
หอยโอ้อันนี้หอยหยังก่อนนี่
หอยนางรมจ้ะ
หอยนางรมเนาะ
ลดราคา
โอ้ยหอยนางรมก็มี
ในยุคเศรษฐกิจที่
แต่ว่าจะซื้อหอยแมงภู่
ขอเชิญทุกท่านมาจับจ่ายใช้สอย
ให้ถุงหนึ่ง
มาเลือกซื้อเลือกหา
ซื้อหอยแมงภู่นำเพิ่นก่อน ถุงหนึ่ง
คุณภาพดีๆทุกอย่าง10 บาท10 บาทเท่า
หอยแมงภู่
งามผู้ขายก็งาม
ถุงบักใจถุงละ50 บาท
อ้วนคือคนซื้อ
บรรยากาศ
อ้วนคือคนซื้อ
ตลาดหนองนกทา ตำบลหนองนกทา
หัวใหญ่
อำเภอเขมราฐ
เอาถุงไหนก็ได้ครับเอาคือกันเบิด
คือกันเบิดเนี่ย สังเกตผู้ขายน่ะ
มาทุกนัดแม่นบ่ครับ
ผู้งามๆนี่ล่ะขันมา
อยู่หม่องนี้บ่ครับเพื่อเดียว
ที่จริงผมดีพุ่น มันนี้มันจืด
มันจืดมันจืด
เลยยับ
มาทางไหน
เออ
มันขาดกับมัน
หลายแบบหลายรุ่น มันมีวันอังคารนำบ่
แม่นครับ
เออ โอ้
สิบใหญ่ซ้ำมันสุด
วันอังคารกับตอนเย็นตอนแรกคือกันบ่
คือกันนี่แหละครับ
โอ้
ไม้จิ้มฟัน
อย่างเดียว
เอาทาง
ตัวนั้น
เราจำหน่ายกันในราคา10 บาทเท่านั้น
ตอนแรกๆที่มันขึ้นไปเป็นร้าน
ไปโลกถิ่มมันหลายอยู่
มันเรียก
ข้าวเดียวกัน
นั่นแหละมีมาดูกันล่ะเดี๋ยวหามัน
เรามีกันหลายแบบหลายสีเรามาจำหน่าย
บาทนี่อาหารเพิ่นมีแต่แนวแซ่บๆได้นี่ได้ อันนี้ ฮะ 2 ถุง 50
เป็นหยังเลยเนี่ยต้ม
อันนี้ต้ม
ต้มเครื่องในหมู
ต้มตับต้มปอดคือตัวนี้
หมูหรืองัว
ต้มปอดแล้ว
หมู
ต้มตับต้มปอดโอ้ย
อันนี้แกงหน่อไม้
ต้มตับ
แกงหน่อไม้ อันนี้หมกไข่ปลาอู้ไข่ปลาตัวนี้เป็นตาแซ่บอยู่30 บาท30 บาทพอกินอยู่เด้นี่เนาะ
คือ
พอกินอยู่พอกินอยู่
นี่แต่ถุงใหญ่ๆแกงขี้เหล็ก
โอเคครับผม
หมกไก่ก็หมกหน่อไม้เลยพี่น้องเด้อ
หมกไก่ก็หมกหน่อไม้
แม่นครับ
ซุปผักติ๋วบ่ บรรยากาศตลาดตอนแลงบ้านหนองนกทาตำบลหนองนกทาครับผม อันไหนก็ไม่ใหญ่
ว่าฉันนะขาย
ใส่ถุงไว้ให้ล่ะ โอ้ยเอามาเอามา
แล้วกำลังประดับดอกไม้อย่างงามเลย
เราประดับอันนั้นให้อย่างดีตัวนี้ใส่ล่ะ
โอ้
คือว่าไว้น้ำเจ้า หมาสิบ่แล่นยาก
ใส่ละถุงแดงว่าใส่ถุงไว้ให้
ก็บอกไปสิละ
ขันบักเบน ขันบักเบนหน่อยคู่ละ20 บาทบ่
20 บาทล่ะ
เออเอา ซอยย่ายก่อน
อันนี้สิยุบใส่ให้ นี่ยุบใส่นี่
ฮะ
แม่เอาใส่บัดใส่ถุงมันกระเพคือเก่า
บ่
เอาเมื่อเสียบไหม
เออเออเออ
โอ้ยลูกหลานเอ้ย
อ่ะ ซอยเพิ่น เออเป็นกำลังใจให้ย่าย เออ เอา ไปบูชาพระอยู่บ้านละ ไปเด้อครับพี่น้อง หน่อไม้งามๆโอ้ยหน่อไม้สั่งไผ่เห็นบ่เนี่ย อันนี้กิมจุ้งบ่ กิมซุ่ง โอ้ กองเท่าไหร่นี่แม่50 บาท
อันนี้ มาเท่าสังไพ่เฮาเนาะครับ
อืม
ไพ่กิมซุ่งของ